สวัสดีครับผมนะฮะพบกับผมนะฮะนายดำคนทำสวนนะครับ
สวัสดีค่ะ
จากช่องสวนจันทการนะครับ วันนี้ พาทุกท่านนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะ จากที่ปกติเนี่ยจะเป็นคลิปที่ ตัวผมเองจะออกโชว์เดี่ยวโซโล่เดี่ยวเลย วันนี้พาครอบครัวมา ทักทายแล้วก็ มาแนะนำให้เพื่อนรู้จักรวมถึงการที่เราวันนี้เป็นโอกาสวันดีนะครับ ขึ้นปีใหม่ไทยนะครับ ก็ จะพาทุกท่านนะครับมาพบกับครอบครัว เปิดตัวเลยแล้วกันเนาะเปิดตัวครับนานๆกว่าจะมีโอกาสได้เข้ากล้อง นะครับ ก็ เรียงเลยนะครับเรียงตามลำดับแล้วกันนะครับ ก็อันนี้เป็นน้อง พระใหม่พี่หมายสวัสดีค่ะก่อน
ค่ะ
โอ้โหเสียงดีๆหน่อยสิตั้งใจหน่อยดิ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ก็ไม่ค่อยที่จะกล้าเปิดเผยนะ เพราะว่าหน้าที่หลักของน้องนี่จะเป็นเกี่ยวกับการดูแลเรื่องถั่วงอก
ทำงานในร่ม
เป็นหลักทำงานในร่มนะครับ ไม่กล้าให้ออกแดด เดี๋ยวมันจะดำเหมือนพ่อนะ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเรามาหวัดดีปีใหม่ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวพ่อจะอวยพรสงกรานต์เนาะสวัสดีปีใหม่สงกรานต์นะครับ1 2 3สวัสดีปีใหม่ครับนะครับสวัสดีปีใหม่ของคนไทยหรือที่เราเรียกอีกชื่อหนึ่งคือ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
วันสงกรานต์นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย มีความสุขนะครับ ทุกๆวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือวันหน้า หรือวันใดก็ตามแต่นะครับตลอดทั้งปี เลยละกันนะครับ ก็ วันนี้จะ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับปกติเราจะอยู่ในแปลงผักนะ แต่วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศอยู่ในแปลงหญ้านะที่อยู่ในสวนฝรั่งนะที่กำลังเห็นกำลังกินคนละลูกคนละลูกเนี่ยฮะ <laughs> ฝรั่งของสวนเราเองนะครับ ก็ปลอดสาร 100% นะครับ เรากำลังทดลองอยู่ว่าฝรั่งของเราเนี่ยจะอร่อยขนาดไหนนะอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย <laughs> อันนี้น้องจันทการก็จะเป็นลูกสาวคนโตนะครับ ก็ปัจจุบันเรียนอยู่ม.4 นะเอกภาษาจีน
ขึ้นมาสิ
แนะนำพูดภาษาจีนแนะนำตัวเองให้ FC ฟังหน่อยดิ
你好，很好吃，
แปลว่า
แปลว่าอะไร
大家อร่อยมากค่ะ
นะครับ ก็ยังเขินกล้องอยู่อันนี้ อีกคนนี้นี่ไม่ต้องห่วงเรื่องกล้องนะครับคนนี้ออกประจำนะนี่น้องตะวันนะครับ ปัจจุบันก็ ขึ้นม.1 นะครับขึ้นม.1 ตอนนี้เรียนที่ไหนนะ
วีรวัฒน์
วีรวัฒน์โยธินแนะนำตัวเองให้ FC ฟังหน่อยดิชื่ออะไร
อยู่ตรงเชีย
ตะวัน
ชื่อตะวันชื่อจริงชื่อนัท
นันทพงษ์หอมนวล
มองกล้องมองกล้อง
ผมชื่อเด็กชาย
นัทวันนัทพงศ์
ณัฐพงษ์หอมนวลชื่อเล่นชื่อตะวัน
เรียนอยู่
ชั้นม.1/2
ที่โรงเรียน
วีรวัฒน์
วีรวัฒน์โยธินนะครับเพิ่งจะ
เริ่ม
เริ่มต้นเข้ามาสู่มัธยม เริ่มเป็นหนุ่มแล้วนะครับ ก็ คนต่อไปนะครับวันนี้ก็น่าที่จะ รู้จักกันดีนะครับ เพราะว่าปัจจุบันก็มีช่อง YouTube ของตัวเองแล้ว เป็นแม่บ้านอันแนะนำตัวเองหน่อยสิ
เจอฝรั่งไหม
หัวก็กิน
สวัสดีค่ะ ชื่อ เพชรนะคะ นามสกุลหอมนวล ใช้นามสกุลเดียวกัน
เอาเลย อ่ะครับก็ปัจจุบันก็เป็นตอนนี้ผ่านหรือยัง ผ่านแล้วน้องยูทูบเบอร์ผ่านยัง
ยังผ่านข้อแรกเอง
เพิ่งผ่านข้อแรกนะครับผ่านของ
ได้พันคน
ผู้ติดตามนะครับครบ 1,000 คนยังเหลือชั่วโมงนะครับ
วันนี้แหละวันที่ 9ป่ะไม่จำไม่ได้
ยังเหลือชั่วโมงนะครับ ก็ยังไม่ผ่านก็
ก็ฝาก
สู้ต่อไปนะสู้ต่อไปนะไม่ฝากละสู้ต่อไป <laughs> ครับส่วนผมก็คุณหน้าคุณตาดีนะครับ เป็นคนสวนของที่นี่ นะครับ ก็วันนี้เนี่ยแล้วนอกจากที่เราจะมา ทักทายนะครับเพื่อนๆและก็ FC ทุกท่านนะกันแล้วนะครับ วันนี้ก็สวัสดีปีใหม่ไทยไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ แปลงหญ้าของเรานะครับ แปลงหญ้าที่เราใช้เลี้ยงควายนะครับ ที่อื่นเป็นอย่างไรกันบ้างครับ หน้าแล้งปีนี้แปลงหญ้าทุกท่านเป็นอย่างไรกันบ้าง
วันนั่งดีๆแม่
ที่นี่เป็นหญ้าธรรมชาติ นะครับ เป็นหญ้าธรรมชาติ ฉะนั้น เราจะไม่ปลูกหญ้าเนื่องจากว่าการปลูกหญ้าก็คือ มันทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าต้องปลูกหญ้าอย่างเดียว แต่ว่าแปลงของเราคือเราจะปลูกผัก แล้วก็ปล่อยให้หญ้ามันยาวขึ้นมา แล้วก็ ตัดหญ้าให้ควาย หลังจากนั้นเราถึงจะการ
อร่อย
ไถปั่นแล้วก็ ปลูกผักเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่คือการวางแผนในส่วนของการทำสวนของเรานะครับ นอกจากว่า
ไม่มีแล้ว
ทำผักเพื่อเสริมสร้างรายได้รายวันแล้ว เราจะมีการทิ้งพื้นที่ให้หญ้า มันงอกงามแล้วก็เติบโตขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นอาหารสัตว์ในส่วนของสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ขอตัวทั้งสามท่านไปทำงานที่ถนัดกันก่อนเนาะ นะครับ <laughs> มองหน้า นะครับเดี๋ยว
เอาย้ายแม่จะไป
แยกย้ายก่อนแยกย้ายก่อนนะครับ ก็ สวัสดีครับก่อนที่ฝากด้วยเลย
เดี๋ยวเราไปทำงานก่อนเนาะ
โอเคขอบพระคุณทั้งสามท่านนะครับ
อันนี้
เดี๋ยวให้ไปทำงานก่อนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนตะวันบ๊ายบายตะวันไปควายแม่ไปให้อาหารไก่แม่ไปตัดผักบุ้ง ไป
ไปโอเคครับ
บ๊ายบายเอาตะวัน
แต่หนูทำงานเสร็จหมดแล้วนะ
ไป โอเคครับเดี๋ยว วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ ขออนุญาตก่อนขออนุญาตปรับเปลี่ยนพื้นที่นะครับ วันนี้ผมจะขออนุญาตพูดถึงแปลงหญ้าของสวนเรานะข้างหลังนี้ฮะ นี่คือแปลงหญ้าธรรมชาตินะครับ ต้องบอกว่าปีนี้ที่บ้านผมนะ ฝนยังไม่ตกสักครั้งนะครับ ตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมาที่อื่นก็ตกกันลืมๆเลยนะที่สวนผมเนี่ยที่บ้านผมเนี่ยไม่ตกสักครั้งเลย นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่นะตลอดระยะเวลา7 ปีที่ผ่านมาที่ผมมาทำการเกษตรนะเพราะว่า เฮ้ย จะทำยังไงกันดีนะครับเนื่องจากว่าอะไรน้ำมันมีน้อยเราต้องมีการเลี้ยงสัตว์ต้องมีการให้หญ้ารดน้ำให้หญ้ามันเติบโตขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นอาหารสัตว์ด้วยฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มันท้าทายสำหรับเรามากที่สุดของปีนี้ นะครับถามว่าน้ำของเราพอไหม จริงๆแล้วถ้าเราปลูกผักเต็มที่เนี่ยมันไม่พอนะครับแต่ว่า เนื่องจากว่าเรามองเห็นว่าตอนนี้เกิดภาวะของฝนแล้งเนี่ย ทำให้เราต้องใช้น้ำอย่างประหยัดและก็คุ้มค่ามากที่สุดเราจึง มีการบริหารจัดการจัดการน้ำที่ไม่พอเนี่ยให้มันมีสามารถที่จะ อยู่ให้ได้นานที่สุดนะครับปัจจุบันเนี่ย ในส่วนของแปลงหญ้าผมเนี่ยด้านหลังเนี่ย นะครับ เพียงพอต่อความต้องการของสวนผมนะผมมีปัจจุบันเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงที่เป็นควายเนี่ย5ตัวนะ5ตัวซึ่งกำลังท้องอีกประมาณ2ตัวเนี่ยปีหน้าเนี่ยอาจจะมีครบถึง7ตัวเต็มที่8ตัวนะครับเนื่องจากว่ามีตัวหนึ่งเนี่ยติดสัตว์อยู่ไม่มั่นใจว่าเราจะสามารถที่จะใส่น้ำเชื้อได้ไหมเนื่องจากว่าอากาศมันร้อนจัดมากนะครับผมถึงไม่มั่นใจว่า จะใส่ การจะใช้การผสมเทียมดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับวันนี้ก็เลยว่า ในพื้นที่ที่เรามีอยู่แค่3ไร่ นะครับ พื้นที่น้อยนะครับถ้าเราจะไป ทำการเกษตรแข่งขันกับคนอื่นที่มีพื้นที่เยอะ โอเค มันสู้ไม่ได้แต่ด้วยการที่เรามีพื้นที่น้อยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ จัดการแล้วก็ดูแลในส่วนของพืชผัก แล้วก็สัตว์เลี้ยงเราได้เป็นอย่างดี นะครับเชื่อไหมว่ารายได้ผมเนี่ยมีทุกวัน นะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงผมก็ไม่ต้องไปเลี้ยงไกลด้วย นะครับพื้นที่แค่นี้เองนะครับฉะนั้นจึงบอกว่าในพื้นที่ของแต่ละท่านที่ท่านมีอยู่ไม่ว่าจะมีมากหรือมีน้อย ผมว่าอย่าเอามาอ้างเป็นเหตุผล นะครับผมเคยฟังหลายๆท่านเนี่ยที่ใส่คลิปหรืออะไรต่างๆเขาจะไม่บอกว่า ก็เรามีพื้นที่น้อยเราทำอะไรได้ไม่มาก บางคนบอกพอมีพื้นที่เยอะทำให้ดูแลไม่ทั่วถึงเห็นไหมข้อแตกต่างมันมีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่การวางแผนและก็การจัดการ นะครับ โอเค ในส่วนของที่น้อยอาจจะมีข้อเสียเปรียบแต่เรายังได้เปรียบในส่วนของพื้นที่เยอะเนื่องจากว่าการลงทุนเรามันน้อยกว่าพื้นที่เยอะ นะครับอันนี้คือฝากด้วยรายการสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะทำอะไรก็ได้ที่ทำแล้ว ไม่กระทบต่อรายจ่ายของเรา นะครับไม่ใช่ไม่จำเป็นจะต้องตามกระแสนะโอ้ระบบน้ำแบบระบบนู้นนี่นั่นแบบโอ้ทั่วทั้งสวนอย่าเพิ่งไปทำนะผมทำมาหมดแล้วนะครับเพราะว่าทำมาแล้วทิ้งมาแล้วตั้งหลายรอบจนสุดท้ายท้ายสุดเราถึงจะเจอว่าพืชผักแบบนี้ต้องใช้ระบบน้ำแบบนี้แปลงหญ้าแบบนี้ต้องใช้ระบบน้ำแบบนี้มันถึงจะถูกต้อง นะครับที่ของเราพื้นที่ของเราเราต้องรู้แล้วก็จัดการเองได้อย่าให้คนอื่นมาชี้นำหรือชี้แนะว่าเราต้องทำตรงนู้นอย่างนั้นตรงนี้อย่างง้นนะครับผมมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราฟังได้เรา คิดตามได้แต่ให้เราอิงถึงความเป็นจริงเป็นหลัก นะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ เพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็ ฝากสวัสดี ปีใหม่ นะครับ โอเคครับวันนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากด้วยกันนะศูนย์ยุทธการเกษตรผสมผสานนะครับยุคใหม่นะครับ จะเป็นเกษตรแบบผสมผสานที่ค่อยเป็นค่อยๆไปนะครับ แต่ในความค่อยๆเป็นค่อยๆไปนั้น เราสามารถสร้างรายได้ทุกวันวันละ500ถึง 2,000 บาทต่อวัน นะครับ จะมีอะไรบ้างก็คอยติดตามกันดูกันต่อไปเลยกัน เราจะนำเสนอแง่มุมต่างๆในการทำการเกษตร แล้วก็ วิธีการจัดการต่างๆ ในส่วนของเรามาเล่าให้เพื่อนๆได้รับชมและก็รับฟังกันนะครับ วันนี้เพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ